สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องบทสัมภาษณ์ล่าสุดของ Michael Saylor นะครับ ผู้ก่อตั้ง MicroStrategy กับทาง CNBC ซึ่งก็น่าสนใจมากทีเดียว เขาพูดถึงอนาคต Bitcoin แล้วก็มีแนวคิดที่อาจจะฟังดูใหญ่โตนิดหนึ่ง เรื่องกองทุนสำรองคริปโตของสหรัฐครับ ข้อมูลเราก็มาจากบทสัมภาษณ์พิเศษชิ้นนั้นเลยนะครับ ที่เซเลอร์เขาให้ความเห็นหลังจากที่ได้เข้าไปคุยกับผู้กำหนดนโยบายหลายฝ่ายเลย ทั้งในสภาคองเกรส วุฒิสภา แล้วก็ฝ่ายบริหารด้วย เกี่ยวกับสิ่งที่เขาเรียกว่ากรอบการทำงานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือพยายามจะสกัดความคิดของคุณเซเลอร์ออกมานะครับทำความเข้าใจกันว่าเขามองเห็นศักยภาพอะไรในบิตคอยน์ทำไมถึงเชื่อว่า โอ้โห มูลค่ามันจะไปถึงระดับล้านล้านดอลลาร์ได้ขนาดนั้น แล้วก็เรื่องที่ว่าบิตคอยน์จะมาช่วยแก้ปัญหาหนี้สหรัฐได้ยังไง รวมถึงความแตกต่างของสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทต่างๆ ที่เขาพยายามจะชี้ให้เห็นด้วยครับ เริ่มจากเรื่องแรกเลยนะครับ การเคลื่อนไหวในวอชิงตัน เซเลอร์เข้าไปผลักดันเรื่องกรอบสินทรัพย์ดิจิทัล และก็มีข่าวเรื่องที่อดีตประธานาธิบดีทรัมป์เคยพูดถึงกองทุนสำรองคริปโตที่อาจจะมีเหรียญอื่นด้วย ไม่ใช่แค่บิตคอยน์อย่างเดียว เช่น XRP Solana Cardano พวกนี้
ค่ะ ประเด็นนี้น่าสนใจค่ะ คือเซเลอร์เขามองว่าการที่มีการพูดถึงเรื่องนี้ในระดับนโยบายเนี่ยมันเป็นสัญญาณที่ดีมากนะคะ ต่ออุตสาหกรรมคริปโตในสหรัฐโดยรวมเลย แม้ว่าจริง ๆ แล้วตัวเขาเองจะค่อนข้างเป็น Bitcoin maximalist ก็ตาม แต่การที่นโยบายอาจจะรวมเหรียญอื่นเข้ามาด้วยเนี่ยเขาก็มองว่ามันเป็นแนวทางแบบเสรีนิยมทางเศรษฐกิจมากขึ้น ซึ่งก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็ค่อนข้างเชื่อมั่นนะคะว่านโยบายด้านสินทรัพย์ดิจิทัลที่มันก้าวหน้าเนี่ยแหละ คือไอเดียที่มีมูลค่ามหาศาลมากๆ อาจจะถึงหลักร้อยล้านล้านดอลลาร์เลยนะคะสำหรับเศรษฐกิจสหรัฐ
โห ร้อยล้านล้าน ฟังดูตัวเลขใหญ่มากจริง ๆ ครับ แล้วอะไรคือเหตุผลหลัก ๆ ที่เซเลอร์มองว่าสหรัฐควรจะต้องมีกองทุนสำรองบิตคอยน์ล่ะครับ
คือหลักๆที่เซเลอร์พยายามจะบอกก็คือ เขาอยากให้เปลี่ยนมุมมองกันนะคะ เขาบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยไม่ได้มาแข่งกับเงินดอลลาร์นะ แต่มาแข่งกับสินทรัพย์อื่น ๆ ที่คนใช้เก็บความมั่งคั่ง ระยะยาวทั่วโลก อย่างเช่นอสังหาริมทรัพย์ในต่างประเทศ หรือว่าหุ้นทั่วโลกอะไรแบบนี้ เขาก็คาดการณ์ไปไกลเลยค่ะว่า มูลค่าตลาดบิตคอยน์ที่ตอนนี้อยู่แถวๆสัก 2 ล้านล้านเนี่ย มันจะโตไปเป็น 20 ล้านล้าน แล้วก็อาจจะถึง 200 ล้านล้านดอลลาร์ได้เลย
200 ล้านล้าน หมายความว่าเขามองบิตคอยน์เป็นเหมือนสินทรัพย์ดิจิทัลประเภทหนึ่ง ที่สหรัฐควรจะเข้ามาถือครองไว้ เหมือนเป็นอสังหาดิจิตอลอย่างนี้เหรอครับ
อารมณ์นั้นเลยค่ะ ใช่ค่ะ เขาขยายความว่าถ้าสหรัฐเนี่ยเข้ามาถือบิตคอยน์สัก10ถึง20%ของทั้งเครือข่าย เขาเชื่อว่าเงินทุนจากต่างประเทศ หรือจากสินทรัพย์แบบเก่าๆเนี่ยจะไหลเข้ามาในระบบเศรษฐกิจสหรัฐมากพอ มากพอที่จะช่วยแบบว่าชำระหนี้สาธารณะได้เลยนะคะ เขาเปรียบเทียบเหมือนตอนที่สหรัฐตัดสินใจซื้อที่ดินอย่าง阿拉สกาหรือว่าแมนฮัตตันในอดีตนะคะ คือมองว่าเป็นการลงทุนเชิงกลยุทธ์ระยะยาวมากๆ เพื่อความมั่งคั่งของชาติ ไม่ใช่แค่เก็งกำไรสั้น
อืม แนวคิดเรื่องใช้บิตคอยน์แก้หนี้สาธารณะนี่ ฟังดูน่าทึ่งนะครับ แต่หลายคนก็คงอดกังวลไม่ได้เรื่องความผันผวนที่มันค่อนข้างรุนแรงของบิตคอยน์ตรงนี้ เซเลอร์เขามองยังไงครับ
ค่ะ เขาก็ตอบเรื่องนี้โดยอ้างสถิติเหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าถ้ามองยาวจริง ๆ คือถือเกิน 4 ปีขึ้นไปเนี่ย ในอดีตที่ผ่านมายังไม่มีใครขาดทุนจากบิตคอยน์นะคะ แล้วในฐานะรัฐชาติเนี่ยควรมองเป็นการลงทุนระยะยาวเป็นร้อยปีไปเลย เหมือนกับการถือครองที่ดินเขาเชื่อมั่นมากๆเลยนะคะว่า ถ้ามองด้วยกรอบเวลาแบบนี้บิตคอยน์คือสิ่งที่แน่นอนที่สุดในจักรวาลการเงิน เพราะเขามองว่าเงินทุนจากทั่วโลกเนี่ยมันกำลังไหลออกจากสินทรัพย์แบบเดิมๆของศตวรรษที่ 20 เข้าสู่โลกไซเบอร์มากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ มองกันเป็นร้อยปีเลย โอ้โห นั่นเป็นการเปลี่ยนกรอบความคิดที่ต่างจากนักลงทุนทั่วไปมาก ๆ เลยนะครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจมุมมองของเขาจริง ๆ เนี่ย สิ่งสำคัญก็คือต้องดูว่าเซเลอร์เขาจัดประเภทสินทรัพย์ดิจิทัลพวกนี้ยังไง ซึ่งเขาแบ่งเป็น 4 กลุ่มหลัก ๆ ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ การจำแนกประเภทเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะสำหรับนโยบาย คือเซเลอร์แบ่งเป็น 1. สินทรัพย์ดิจิทัลอย่างบิตคอยน์ที่จุดเด่นสำคัญคือไม่มีผู้ออกหรือ issuer 2. สกุลเงินดิจิทัลพวก stable coin ต่างๆ ที่พยายามตรึงมูลค่ากับเงิน fiat 3. หลักทรัพย์ดิจิทัล อันนี้ก็คือหุ้นหรือพันธบัตรแบบเดิมๆ ที่เอามาทำให้อยู่ในรูปโทเค็น และ 4. โทเค็นดิจิทัลพวก utility token ที่ให้สิทธิ์ใช้บริการอะไรบางอย่างบนแพลตฟอร์มค่ะ
ครับ แล้วทำไมการจำแนกแบบนี้ถึงสำคัญ แล้วทำไมบิตคอยน์ถึงดูพิเศษกว่าตัวอื่นในมุมมองของเขาครับ
เลยคือมันไม่มีองค์กรกลาง ไม่มีใครคนใดคนหนึ่ง เป็นคนออกหรือควบคุมเครือข่ายได้จริง ๆ ซึ่งตรงเนี้ยทำให้มันไม่มีปัญหาเรื่องการใช้ข้อมูลภายในหรือ insider trading เหมือนกับพวกหลักทรัพย์อื่น ๆ เขายังชี้ไปถึงซาโตชิ นากาโมโตะผู้สร้างบิตคอยน์นะคะ ที่ก็หายตัวไปโดยที่ไม่ได้แสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวอะไรจากสิ่งที่เขาสร้างขึ้นมาเลย
อ๋อ เข้าใจชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ แล้วประเด็นเรื่องแหล่งเงินทุนล่ะครับ ที่จะเอามาซื้อบิตคอยน์เข้ากองทุนสำรองเนี่ย เขาว่ายังไงบ้างครับ
ตรงนี้เซลนี่ไว้เลยไม่ได้หรอกนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องที่คณะทำงานของประธานาธิบดีจะต้องไปพิจารณากันต่อ ซึ่งกรอบการทำงานด้านสินทรัพย์ดิจิทัลพร้อมข้อเสนอแนะเนี่ยก็มีกำหนดส่งให้ประธานาธิบดีในวันที่ 22 กรกฎาคมนี้แล้ว แต่เขาก็ย้ำมุมมองเดิมค่ะว่า การที่สหรัฐจะลงทุนในบิตคอยน์ตอนนี้เนี่ยก็เหมือนกับการซื้ออนาคตในราคาถูก คล้ายๆ กับตอนซื้อแมนฮัตตันหรือ阿拉สกาในอดีตนั่นแหละค่ะ
ครับ สรุปวันนี้เราก็ได้เจาะลึกวิสัยทัศน์ที่ต้องบอกว่าแข็งแกร่งมาก ๆ ของไมเคิลเซเลอร์นะครับ ทั้งความเชื่อมั่นในศักยภาพของบิตคอยน์ว่าจะเป็นสินทรัพย์สำรองแห่งอนาคตได้ แนวคิดที่ค่อนข้างทะเยอทะยานเรื่องการใช้บิตคอยน์แก้ปัญหาหนี้สาธารณะ ผ่านการเปรียบเทียบกับการลงทุนครั้งประวัติศาสตร์ และก็ความสำคัญของการจำแนกประเภทสินทรัพย์ดิจิทัล เพื่อให้วางนโยบายได้ถูกต้องนะครับ
ใช่ค่ะ แต่ถึงแม้จะมีมุมมองที่เชื่อมั่นในระยะยาวมากๆ แบบนี้เนี่ยคำถามที่น่าสนใจแล้วก็อยากจะฝากให้ไปลองคิดกันต่อก็คือว่า สินทรัพย์ที่มันยังมีความผันผวนสูงอยู่ แล้วก็ยังถือว่าใหม่มากๆในสายตาคนส่วนใหญ่นะคะ มันจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นสินทรัพย์สำรองหลักของประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐได้จริง ๆ หรือเปล่า แล้วกระบวนการทั้งทางการเมือง การสร้างความเข้าใจ แล้วก็การยอมรับในวงกว้างเนี่ย มันจะต้องผ่านอะไรบ้าง เพื่อให้แนวคิดที่อาจจะฟังดูสุดโต่งในวันนี้กลายเป็นความจริงขึ้นมาได้ในอนาคต